สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTAGamer นะฮะ มา EP นี้นะเราจะมาเล่น ลงแรงนะโดยใช้ทีม Liverpool นะฮะ นักเตะที่มีก็จะเป็นเฟร์นันโด ตอเรสฮะ ไอคอนที่มาล่าสุดนะฮะของทีม Liverpool นะฮะ นี่ฮะดูค่าพลังเลยฮะ ตอเรสนี่ก็ได้มานานแล้วนะท่านผู้ชมไม่ใช่ได้ในไอคอนรอบนี้นะ นี่อีกคนก็จะเป็นสตีเวนเจอราร์ดนะฮะ ได้มานานเหมือนกันได้มาพร้อมกันเลย ไม่ได้ทำคลิปมั้งช่วงนั้น ได้มาก่อนหน้านั้นนะฮะก่อนหน้านี้โอ้ อะไรครับเนี่ย มาดูค่าพลัง เจอราร์ดนี่บอกเลยว่าสแต็กอย่างโหดนะ แต่จริงๆแล้วผมไม่ค่อยได้เล่นนะตำแหน่งนี้CMF คือทำไมไม่ได้เล่นก็ ผมมีเยอะ <laughs> ไม่รู้ผมจะเล่นตัวไหนนะตำแหน่ง CMF นะ มาวันนี้เราจะมาลองเล่นกัน มากดแรงกันนะฮะ ถ้าใครเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมครับ มาเราจะเจอแรงไหนบ้าง แรงก็ปั่นป่วนนะฮะช่วงนี้ ไม่ขึ้นไม่ลงแต่ส่วนใหญ่จะลงมากกว่านะถ้าเตะนะ เจออะไรเมื่อกี้เจอแมนยูอ่ะ นี่เลยฮะ หน้าเป้าก็จะเป็นเฟอร์นันโด ตอเรสนะฮะซ้ายขวาเนย์มาร์แล้วก็เมสซี่มิดฟิลด์ตัวลุกก็พี่ดาวเรา แล้วก็มิดฟิลด์ตัวกลางก็จะเป็นเจอราร์ดนะฮะตัวรับเป็นปาทริกเวล่าฮะ โอ้โหเขามาหน้าคู่นะฮะ จริงๆหน้าคู่เดี๋ยวผมจะหัดเล่นนะ <laughs> หน้าคู่ผมเล่นไม่เก่งเลย เล่นไม่เป็นนะท่านผู้ชมนะหน้าคู่นะ ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ ค่อยได้ลงคลิปทุกวันนะฮะ
Well, good evening to you and welcome on this most perfect evening for a game of football.
เนื่องจาก ไม่ ว่างจริงๆครับ
Conditions are absolutely splendid and
มา เกมเริ่ม ฮะ
the folk of this town have come out in their droves for this match.
เราได้เคลียร์ก่อนนะฮะ
Why wouldn't they?
It is an ideal circumstance for what could be an ideal game.
Liverpool เจอแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะฮะ ศึกแดงเดือดนี่หว่า
Everybody has been attracted to it. It has been the talk of the town,
ใกล้แล้วท่านผู้ชม ใกล้แล้ว
and the buses have been packed, double-decker buses lining up outside coaches.
มันที่อะไรนะ 24 หรือเปล่าได้เนี่ยเอ้าหลุดมาตรงนี้
Torres!
เรียบร้อยเลย
Goal!
<laughs> โอ้มัวแต่พูด นะ
Listen, the big names earn their reputations for precisely the reason we've just seen.
ตอเลสเราโอ้ วิ่งหาช่องดีเหมือนกันนะฮะ
They have a habit of making their presence felt, and here we are, early stages.
ใครแทงมาเมสซี่
He struck one, and he looks hungry for more.
หรือเปล่าเมสซี่ไหล มาลูกนี้
Now, looking back at that, that's how you play on the counter.
จ่อๆ เลยฮะ เรานำเร็วอีกแล้วท่านผู้ชม
Quick and decisive and ruthless with the finish.
1-0 นะฮะ
I thought it was a stunning, stunning breakaway.
นะครับบุกมาเนตเวดเอา <laughs> หลุดเหมือนกัน
Manchester United, he's had a shot!
เอาเอ้ยโอเว่นนี่หว่า
Oh, he's managed to get it all wrong.
อู้ผมอยาก ได้มากเลยนะโอ เว่นแต่เปิด
I thought he did so well to exploit the space that was afforded to him there.
ไม่ได้ <laughs> เปิดไม่ได้ เลย ไม่ขอเปิดต่อเลยฮะ
Deserved more.
โอ้โหนึกว่าจะเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ ถือว่ามีโชคช่วยไหมเมื่อกี้หรือว่าเขายิงไม่ดีเองวะ
No, that's not the ball he wanted.
เอา จ่ายติดอีก
And here's Owen. Oh, good interception.
มาเกือบไปแล้ว
Gerrard.
อะไรวะแดนกลางไปติดติดขัดขัดเลยหลุดอีกแล้ว
Owen.
ลูกนี้
He picked him out.
เรียบร้อยนะแบบนี้ ไม่รอดนะโอ้โห นิ่มๆเลยฮะมันจะโดนตั้งแต่ลูกโอเว่นหลุดไป แล้ว เขายิงไม่เข้า
Simple finish in the end. What do you think, Jim?
ปาติกเวลล่านะฮะตีเสมอให้
Yeah, it looks simple, Peter, but it requires intelligent use of space and good understanding to pull it off.
แมนยูนะ มาเอาใหม่เอาใหม่
And that has added a whole new complexion to the game.
โอ้ผมต่อบอล ยังไง
Well, they just couldn't have responded any better, Peter.
มาลูกนี้โอ้โห ตอนเล่นโดนชน
Yeah, there's the old cliche about how teams can lose focus after scoring, but you still have to take your chances.
ไม่ฟาวอาจารย์ มาเราตัดเกมได้นะ
Brilliant.
ไหลมาลูกนี้ตอนเล่นว่าไง ไหลออกมา
Neymar.
นี่มา เจอราร์ด
Now it's
เมสซี่
top.
เรียบร้อยครับลูกนี้โอ
Taken with style.
้ ต่อบอลกันอย่างสวยอะ
Into the lead once more.
ลิโอเนลเมสซี่นะลูกนี้
Even some of the opposing fans are clapping that.
ออกนำอีกครั้งนะ ฮะ
You just have to appreciate it.
ดูเนย์มาร์ไหลมาลูกนี้เจอ ราร์ด
You know, I'm not going to be hard on the goalkeeper because that moved all over the place on its journey.
เติมบอลต่อนะ ฮะเมื่อกี้ เฮ้ยเจอราร์ดแอสซิสต์นี่หว่าใช่ไหมแวบๆนะ อาจจะเบอร์หรือว่าพูดผิดพูดถูกบ้างนะท่านผู้ชมนะเพราะว่า อัด ตอนนี้ก็ตอนกลางคืนนะฮะ
So we have a breakthrough. Now how will things develop from here?
พวกเขา เพิ่ง ตื่นนอนนะเลิกงานมาแล้วก็
Look, he's the one everyone expects to put the ball in the net.
นอนนะ แบบ ง่
That's what he's paid to do.
วงมากช่วงนี้
Yeah. And it's Messi.
ยังไงถ้าใครเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะ
Messi. Oh, and look who's there doing the defending.
ใกล้จะถึง1,000 ซับ ขึ้นมาทุกทีแล้ว
Loose ball, who's going to get there?
เราจะมีกิจกรรมมาแจกนะฮะแจก ID นะเอาลูกนี้ว่าไง เกือบไปแล้วฮะเกือบนำห่างนะฮะ
Xabi Alonso.
เอาไปยืนมองหน้ากันทำไม <laughs> มายังได้ฮะท่านผู้ชม
Ronaldinho.
เมสซี่ลูกนี้เมสซี่เข้า มาลูกนี้โอ้โห
Quick glance at goal. Oh, super tackle.
โรนัลดินโญ่นะพี่ดาวเรา
They were outnumbered and under the cosh. That had to be spot on, and it was.
ติดครับมาที่เจอราร์ดครับเจอราร์ดไหลมาลูกนี้ โรนัลดินโญ่เข้ากลางมาวิลล่าโอ้โหจ่ายติด
Ronaldinho. It's Vieira. Vieira unable to make it happen for all his good intentions.
เน็ตเวดนะฮะ ไหลมาลูกนี้โดนตัดโดยแคมเบ ลฮะ
Cuts it out. It's a move that looked promising, but
โรนัลดินโญ่ไหลออกมาครับลูกนี้
eventually thwarted without doing any harm.
โอ้โห
Nedved. Owen.
วันนี้นี่ตัดได้ครับเมสซี่ไหลลูกนี้
And it's Messi. He's made sure that that won't get through.
ตอเรสว่าไง โอ้โห
Vieira, who has made his impact already.
อาจจะไม่พูดเยอะนะ คลิปนี้เพราะว่า
The assistant referee has his flag raised for offside.
เหมือนจะ หวัดแดงฮะช่วงนี้ <laughs> หรือเป็นเพราะตื่นนอนใหม่วะ มา วิลล่าครับ
Vieira.
วิลล่าออกมาที่
Gerrard.
ใครที่จลาดเมื่อกี้มาเนมา
Neymar.
ไหลมาลูกนี้เมสซี่โอ้โหไหลไปไกลเลย
Messi.
<laughs> ติดเอาติดกันเองอีกอะไรครับเนี่ย
It's out for a goal kick.
โยนมานะลูกนี้ ติดครับผม
That's been won straight back.
โยว่าไงออกมาที่ปาติกเวลาฮะเมสซี่ครับเมสซี่เข้ากลางมาลูกนี้
Ronaldinho.
ไหลมาเนมา
It could be in here.
โอ้โหล้ำหน้า
And the whistle's gone, presumably for offside.
เอาใจนะเมื่อกี้นะ ล้ำหน้าฮะ เรียบร้อยเนี่ยจบครึ่งแรกก็สกอร์นี้
We've reached half-time.
ฮะ
So a really good half of football.
2-1ครับ
3 goals and just one separating them.
เราครองบอลเหนือกว่า นะ ยิงไป2ครั้งเข้ากรอบ2เป็นประตู2 นะ
It's kind of a hard one to call, Peter, isn't it? I mean, from what we've seen so far, both sides have provided ample evidence that they can add more goals, and I'm sure their respective managers have reminded them that the next one will be pretty crucial. So it's going to be interesting to see how the teams come out for the next period.
มา เกมเริ่มฮะ
Well, it's still anyone's game, as both sides have shown they have goals in them.
เริ่มมาเขาก็ตัดได้แล้วนะ
As for the next one,
มอนี่ว่า ไง
should it arrive,
เอา หลุดแมส ซี่ฮะ
that may have a bigger bearing as to who emerges victorious.
เอาดักได้ครับลูกนี้โอ้โห หวาดเสียวหวาดเสียว
Very little in it. The score at half-time is 2-1.
นะ คืนก่อนคืนก่อน
And the game has already resumed here.
มาที่มาดินี่ฮะมาดินี่ออกมาเจอราร์ดลูกนี้เจอราร์ดโยนครับลูกนี้หลุดไหม
Gerrard goes long.
เอาหลุดครับผม
Nice little chip. Goes for goal!
เรียบร้อยครับแบบนี้โอ้โหเจอราร์ดโยนอย่างสวยเลยลูกนี้เหมือนจับวางอ่ะ
And this
Is getting better and better.
skill เขา คือจ่ายบอล ยาวดีนะท่านผู้ชมเท่า
He does it all with an air of efficiency and simplicity.
ไหร่วะ 99 หรือ เปล่านะ เจอราร์ดนะถ้าผมจำไม่ผิด นะ
Peter, I can tell you that was nothing short of a cold-blooded execution.
บอลโยนนะ จริงๆผมก็ไม่ค่อยเล่นเลยแหละบอลโยน เพราะว่า
So the lead now is 2.
โยนไม่แม่นนะเอา โยนอีกครั้งดิ
Look, it's a whole different ball game now, Peter, and it's a test of how they manage affairs from here.
หลุดไหมโอ้ติดนะ ลูกนี้โอ้ เดี๋ยวจะติดนิสัยนะบอลโยนนะ
It's Cristiano Ronaldo.
จริงๆนะท่านผู้ชม นะถ้าใครเล่นบอลโยนก็จะแบบ
And here's Torres. Now it's Messi.
โยนอย่างเดียวนะยิ่งเป็นกองหน้าพวก
He's away.
หลุด
Shapes to shoot!
โอ้โห ยิ่งเป็นพวกเอ็มบัปเป้พวกฮาแลนด์อย่าง
Oh, surely that deserved better.
นี้ ผมเจอนี่โยนประจำอ่ะ
Didn't quite come off on this occasion, but it only needs a gentle tweak.
<laughs> โยนอย่างเดียวอ่ะว่า งั้น แต่จริงๆผมไม่ค่อยถนัดนะไม่ถนัดเลยแหละ นานๆจะโยนทีแต่ถ้าได้โยนก็จะโยนรัวๆนะที่ใครเป็นเหมือนผมบ้างท่านผู้ชมคอมเมนต์มาได้นะฮะ
Now it's Ronaldinho. Messi.
ผมชอบต่อบอล
Cristiano Ronaldo.
ไปเรื่อยๆมากกว่าหาช่องต่อบอลนะ ด้วยสไตล์ที่ผมเล่นนะ
And he's shown him a clean pair of heels.
ไม่ค่อยชอบโยนเท่าไหร่นะ แต่ถ้าได้โยนสักลูกหนึ่งก็จะโยนบ่อยๆนะทีนี้
Ronaldinho.
<laughs> มาหลุดมาถึงเนมา ตอเรสชิงกับเนมาฮะ
And it's Neymar.
โอ้โหผมน่าจะตัดเข้ามาที่ตอเรสนะตอเรสวิ่งออกไปแล้วเมื่อ กี้
He goes long.
ผมจะออกข้างไง
Ball needed to be better there. That's a wasted chance.
ได้ไหมเอา <laughs> บางที่ก็กดไม่ติดนะท่านผู้ชมนะ นี่แหละมาตรงนี้เจอราร์ดว่าไงโยนอีกทีดิ
Gerrard, who does have an assist to his name,
หลุดไหม
dinks one in.
หลุดไหมโอ้โหเฟรนโดตอเร ส
Promising move that. Good inroads into enemy territory, but no joy.
ไม่ติดนะลูก นี้เอา โยนบอลยังไงวะ
Pirlo battles to win it back.
แทงโอ้โหลูก นี้
He's through.
โอ้โหเอ้าชนกันอีก <coughs> เกือบไป
Nothing wrong with that tackle.
<laughs> วัน นี้ว่าคานออกมาตัดบอลนะเมื่อกี้ไม่โดนบอลด้วย
Ball won cleanly.
<laughs> โดนพวกกันเองเนี่ยหรือว่าโดนตอเรสวะ
Gerrard plays it long. Pirlo.
เปโดเฮ้ยปิโลนะ
It's been intercepted, and that will come to nothing.
คือปิโล นึกว่าเปโดเมื่อกี้ <laughs> เอาไงครับ
Maldini.
เนมา
And it's Neymar.
โอ้โหว่าจะ double touch สักหน่อย ไม่ติดนะเมื่อกี้ติดอยู่แต่มันใกล้เกินไปไม่มีช่องนะ
Now it's Cristiano Ronaldo.
มา ขึ้นมาที่เวลาครับเวลาเข้ากลางมาที่พี่ดาวพี่ดาวไหลมาลูกนี้สวยครับ
Vieira. Now it's Ronaldinho.
ลูกนี้เนี่ยมา
Pinked one through here.
ปั่นไหมไหลให้
Hits one!
ตอเลสแล้วกันนะฮะลูกนี้
More and more and more!
เรียบร้อยนะน่าจะ จบสกอร์นี้หรือเปล่านะฮะ
And they are pulling clear here.
87 88แล้วฮะ นำอยู่ 4-1 ฮะโอ้โห เฟอร์นันโดตอเรสนะฮะกดแฮตทริก
Time and space aplenty, he was never going to miss.
แรกนะฮะ
Fernando Torres is the obvious danger man here, and yet he was afforded way too much freedom.
ใน การเล่นของผมนะ <laughs> ผม เพิ่งเอาเล่นนะท่านผู้ชมหน้า ผมก็มีเยอะเนาะ
I think he was gifted that goal. His reputation should have been Enough for them.
เกือบไปแล้วนะเขาก็เล่นตอเรสนะ
Snaffles his third, and that earns him the match ball.
ไม่ เอาโอเว่นมาเล่นวะผมอยากได้มากเลย นะโอเว่นนะ
Oh, this has been an immense contribution from one player.
เอา
He's been just about unplayable.
เกือบไปแล้วนี่
The irresistible force today.
เมสซี่นึก ว่าโอเว่นอยากได้มากนะแต่เปิดไม่ได้นะโยนครับลูกนี้
So now the difference is three.
หลุดครับผม ว่าไงโอ้โห
Ah, he's given it away.
ไม่ได้แข่งนะเฟร์นันโด ตอเรสนะท่านผู้ชมนะ หลังแบบ เจอหลังเขาเบียดง่ายๆเลยเมื่อกี้ ก็น่าจะจบสกอร์นี้นะเรียบร้อยฮะถ้าใครเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะเจอกัน
And that is that. Demolition, destruction, annihilation.
EP หน้านะฮะท่านผู้ชม นะ
He simply ran away with it.
น่าจะเป็น EP
Would you summarise what we've seen today then, Jim?
เปิดไอคอนนะเจอกันครับ
Yeah, they had a game.